สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนๆมาทำบุญที่วัดอ่าวน้อย เขาถ้ำวิปัสสนาตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่นี่ก็จะมีโบสถ์ ไม้สัก100 ปี บรรยากาศ ภายในวัดร่มรื่นเลยฮะ เนี่ยโบสถ์ไม้สัก100 ปีนะที่เดี๋ยวพาเข้าไปในโบสถ์ฮะตอนนี้ให้ดูบริเวณ รอบๆวัดก่อนตรงนี้จะติดวัดนี้อยู่ติดทะเลเลยนะฮะติดกับเขาน้อยไอ้โทษทีครับติดกับอ่าวน้อย แต่ถ้าเรามองเห็นไปข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอ่าวน้อยอยู่ข้างหน้า อันนี้ก็คือ โบสถ์ไม้สัก100 ปี ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้เทศกาลเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะฮะทางวัดก็จัดกิจกรรมเป็นส่งน้ำพระก่อเจดีย์ทราย เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู โบสถ์ไม้สัก100 ปีนะฮะ สวยงามเลยฮะ โบสถ์ไม้สัก100 ปี ใครประสงค์ทำสังฆทานก็จะมี หลวงพ่อ ทำพิธีกรรมให้นะครับ โบสถ์ไม้สัก100 ปีนะตรงนี้ สวยงามเลยฮะ เดี๋ยวถ่ายเพื่อนๆดูข้างๆก่อนนะ เดี๋ยวเป็นพญานาคพันรอบโบสถ์เลยฮะ วัดอ่าวน้อย ตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไปดูความงามของ โบสถ์ไม้สัก ที่วัดอ่าวน้อยกันครับข้างหลังข้างๆเป็นเขาเลยนะฮะแล้วก็ด้านนู้นเป็นทะเล สวยงามเลยครับโบสถ์ไม้สัก เป็นไม้สักแล้วก็มี พุทธประวัติของพระพุทธเจ้า
ตอนนี้ญาติโยมก็ได้บุญในการถวายทานญาติโยมได้แล้วนะ
มีชุดสังฆทานบริการด้วยครับ
บุญในการรักษาศีลก็ต้องกลับไปรักษาด้วยนะโยม สุดท้ายแล้วก็คือบุญในการเจริญภาวนา พยายามสวดมนต์พยายามนั่งสมาธิ
มีคนทำสังฆทานอยู่นะ
พยายามปฏิบัติกันด้วยนะโยม ปฏิบัติให้มันได้ทุกวันทุกวันทุกวัน วันหนึ่งวันละ5 นาทีถึง10 นาทีก็ยังดี นั่นแหละ
เนี่ยมีชุดสังฆทานแล้วก็เป็น
สวดมนต์ก็เอาแค่พอประมาณ
ไม้ แกะสลักภายในพระอุโบสถ
แต่เจริญสมาธินี้ทำให้เยอะหน่อยทำให้มากๆหน่อย ทำเพื่อตัวเราจะได้
เนี่ยนะครับ มีที่รินน้ำทักษิโณทก
จะรู้จัก วัฏฏะก็คือวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี้วัฏฏะที่โยม
แล้วก็ เป็นจุดที่ตีเป็นเหมือนค้อง
ถ้าหากว่าเราญาติโยมไม่ทำ ไม่ได้ไป นิพพาน
มีฝังลูกนิมิตด้วยฮะ
สัมมาสมาธิ ต้องด้วยนี้
อยู่ริมเขาเลยนะ
ท้ายแล้ว
ตรงนี้น่าจะเป็นเขาตาม่องไล่นะฮะ
ถ้านั้นเราจะปฏิบัติ
เนี่ยบริเวณวัดติดทั้งทะเลอ่าวน้อยแล้วก็ เขาตาม่องไล่ เชิญไหว้พระนอน ขอพรพระหยกชมโบสถ์ไม้สัก ถวายสังฆทาน เปิด 8 โมงถึง 5 โมงเย็น เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์วัดจะจัด เป็น สรงน้ำพระ ก่อเจดีย์ทราย
มาแล้วเชิญส่งน้ำพระกันก่อนนะคะ
บริเวณวัดมี ปลาด้วยนะให้อาหารปลา เชิญทำบุญอาหารปลาวัดอ่าวน้อยอาหารปลาถุงละ10 บาท ดูปลาอะไรนะ แผนผังวัดอ่าวน้อย เนี่ยด้านนู้นจะเป็นอ่าวน้อยอ่าว หนึ่งในสามอ่าวของจังหวัดประจวบนะอ่าวน้อยอ่าวประจวบแล้วก็อ่าวมะนาว พื้นที่บริเวณ วัดอ่าวน้อยตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบนะครับ เป็นเหมือนสระน้ำบึงน้ำขนาดใหญ่ จะพาไปดู บริเวณอ่าวน้อย เทศกาลสงกรานต์นะพาเพื่อนๆมาทำบุญนะที่วัดอ่าวน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะครับ ครับ เดี๋ยวคุณแม่จี เนี่ยผมยังพาเพื่อนๆอยู่ในบริเวณวัดอ่าวน้อยอยู่นะครับกำลังพาเดินหลังจากชมโบสถ์ไม้สัก100 ปีก็มาดู อ่าวน้อย ซึ่งเป็นอ่าวหนึ่งในจังหวัดประจวบเมืองสามอ่าว คนมาให้อาหารปลากันนะ ทำบุญอาหารปลาฟิตฟู้ด10 บาท ทางขึ้นถ้ำ ทางขึ้นถ้ำน่าจะเป็นถ้ำเขาน้อยหรือเปล่า วิหารวัดอ่าวน้อย ตรงนี้เขียนทางขึ้นถ้ำ เชิญนมัสการพระนอนศักดิ์สิทธิ์ ข้างบนนี้เป็นทางขึ้นถ้ำน่าจะขึ้นไปชมวิวด้านบนด้วยฮะ เนี่ยฮะอันนี้คืออ่าวน้อยจังหวัดประจวบ เนี่ยอ่าวน้อยนะเนี่ยโอ้คนมา เป็นที่จอดเรือประมงเยอะเลยฮะ นี่อ่าวน้อย หนึ่งในสามอ่าวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คุณป้านี่อ่าวน้อยเหรอฮะอ๋อขอบคุณครับป้าครับ อ่าวน้อยนะเนี่ยคุณป้าก็บอกมา เป็นที่จอดเรือประมง ส่วนใหญ่จะจอดเรือประมงอะฮะ อ๋อมันหลบลมฮะเป็นอ่าว ไม่ได้ขึ้นนะฮะเดี๋ยวพอดีญาติๆเขาอยู่ ถ้าขึ้นเขาก็คือเป็นรถขึ้นไปอะหรือว่าเดินขึ้นไปฮะอ๋อเดินขึ้นไปฮะข้างบนเป็นอะไรอะฮะ
มีถ้ำมีพระ
มีถ้ำมีพระฮะเดี๋ยวชวนญาติๆเขาอยู่ที่วัดกันอยู่ขอบคุณครับลุงครับครับป้า
น่าขึ้นแหละมาแล้ว
ครับครับ ชันไหมฮะชันหรือเปล่าฮะ
ไม่ชันนี่ได้ไปบันไดไปนี่
อ๋อเดินจากขึ้นตรงนี้เลาะไป
ได้รถเนี่ย ไปทางแนวป่า
อ๋อครับผมครับ ขอบคุณครับคุณป้าครับ คุณป้าเชิญชวนให้ขึ้น ถ้ำนะ แต่คงไม่ได้ขึ้นมั้ง เดี๋ยวไปที่อื่นต่อวันนี้พาถือโอกาสพาเพื่อนๆมาชมที่วัดอ่าวน้อยตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบ ชมทั้งโบสถ์ไม้สัก100 ปีแล้วก็ มาชม อ่าวน้อย เนี่ยเรามองไกลๆฝั่งนี้เราจะเห็นโบสถ์สวยเลยฮะ เนี่ยถ้ามองฝั่งตรงข้ามโบสถ์นี่จะเห็นชัดเลยฮะ100 ปีโบสถ์ไม้สัก โบสถ์ไม้สัก ถ่ายภาพโบสถ์ไกลๆโบสถ์กลางน้ำให้เพื่อนๆดูนะฮะ โอ้สวยเลยครับ เป็นศาลาที่ให้อาหารปลา เอาละครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนๆมาทำบุญช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่วัดอ่าวน้อยตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบแล้วก็พาเพื่อนๆไปดูจุดจอดเรือประมงของอ่าวน้อย เป็น อะไรเป็นสิริมงคลช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็ขออนุญาตเพื่อนๆปิดคลิปเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณมากๆครับ